เฮียปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว วันนี้เราอยู่ที่เขาชะโงกโรงเรียนจปรครับ เราไปลุยกันดีกว่าแบบ adventure ทหารทหาร
ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเลือก adventure แบบนี้ก่อนเลยครับ ก็คือรถ เอ ที วี มินินี่เองครับ กิจกรรมนี้ สองร้อย บาทนะครับ เล่นได้ประมาณ สิบห้า นาทีครับ ก็จะมีด่านต่างๆให้เล่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดร้ายสักเท่าไหร่ครับ ผู้หญิงเล่นได้แน่นอนครับ
เอาพร้อมโดดร่มแล้วครับ วันนี้สองหมื่นฟีตเฮียปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ส่วนกิจกรรม zipline นะครับก็ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ เล่นได้ตั้งสองด่านครับ โคตรคุ้มบอกเลยอันนี้ต้องเล่น มาครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า สนุกสนุกแบบนี้
มันสไปเดอร์แมน
เรามาดูด่านยิงธนูกันเลยดีกว่าครับ
ดูผมครับโรบินฮูดตัวจริง ส่งของนะ
ส่วนกิจกรรมยิงธนูนะครับก็แค่ ห้าสิบ บาทครับ จะได้มา สิบ ดอกเลยครับ ก็ยิงสนุกสนุกแบบนี้แข่งกับเพื่อนได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมยิงได้เท่าไหร่คะแนนเป็นยังไงบ้างครับ ไปครับไปดูกัน
นี่ ของผม ดูของเพื่อนดิ ไอ้ที่ที่ข้างล่างนี่ยิงเฮียอะไรเนี่ย